สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Tree Channel เราจะพาไปอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมหนองคายเนาะอันนี้ก็คือในเขต เออเขาเรียกไงนี่ศูนย์ราชการนะคะ ตรงนี้เป็นศูนย์ราชการเนาะในเขตอำเภอเมืองนะคะ
นอกก่อนเข้าเมืองประมาณสัก
เป็น
แปดร้อยเมตร
เหรอจุดประมาณไม่ถึงกิโลเหรอแปดร้อยเมตรเหรอคะจากนี่ไปถึงจุดที่น้ำท่วมหนักเนาะซึ่งตรงนี้ก็สูงนะคะ เป็นเขตนี่ศูนย์ราชการเนาะศาลากลางอยู่ตรงนี้
แต่คือกันถ่วมเองที่ถ่วมเฮานะถ้าถ่วมโน่นนี่
นี่นะคะ นี่มันเป็น
เมืองมันเป็นแองเมืองหนองคายเป็นแองกระทะตัวเมืองอะนะ
มันเป็น เออ
อันนี้มันก็สูงไงบอลลงควายเลยบัดนี้
ใช่ ตรงนี้ลงคอยแล้วเนี่ย
อีกประมาณห้าร้อยเมตรหรือแปดร้อยเมตรเนี่ยก็ฮอดตัวเมือง
นี่ ถนนยังแห้งอยู่นะคะ ในตอกซอกซอยก็ยังยังแห้งเหมือนกัน
มันจะท่วมฝั่งตัวเมืองเลยเหรอไป
เนาะมันท่วมเขตเศรษฐกิจจังหวัดหนองคายนะคะ
ฝั่งถนนมาทั้งผีอาจจะยากอยู่เพราะว่าฝั่งถนนใหญ่มันสูงอยู่
นี่นี่เป็นเขตนี่ห้างโลตัส
นี่ก็รถตัดศูนย์รถบิ๊กซี่ทั้งนี้
นี่นะคะห้างโลตัสนี่แล้วก็ยังป้องกันอยู่นะ มีกระสอบป้องกันเป็นบางจุดอยู่นะ
แต่ว่าถ้ามันขึ้นมาอีดีมันก็ต้องเออขึ้นมาน้ำท่อระบายน้ำมาละแต่กี่ท่วมได้
เออเนาะเราไม่ได้
พอท่อระบายน้ำมันต่อกันเบิดเลย
เราไม่ได้ไปดูท่อระบายน้ำเขาเลยเนาะในเขตแถวนี้โอ้ยดูน้ำนี่
โอ้นี่
น้ำตรงสะพานนี่เกือบปิ่มแล้วเกือบปิ่มสะพานแล้วอีกประมาณเมตรกว่าน่าจะน่าจะปิ่มสะพานข้ามแม่น้ำตรงนี้แล้วนี่นะคะ
เกือบปิมสะพานนะ
เราน่าจะเลี้ยวขวาตรงนี้นะโลดข้างหน้าเธอไม่น่าจะไปได้แล้ว ข้างหน้าถนนเส้นข้างหน้าเป็นเส้นที่น้ำท่วมนะคะ อันนี้เป็นเส้นที่จะไปโพนพิสัยเนาะถ้าท่วมแถวนี้นานาเธอจะไม่ท่วมด้วยเหรอวิทูลควายเธอน้องควายเธอตั้งหกตัว จะไม่ได้ลอยน้ำเล่นอยู่ในนั้นเหรอเนาะ
อ่ามันก็มาฟังถนนถนนกันอยู่
เออดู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 รถ
โอเคเรือไปพุ่นไปละมั่งไปเชียงเชียงใหม่กระท่วมนัก
กู้ภัยกับรถเรือ เออสีเชียงใหม่ท่วมหนักมาก
เขาอาจจะ
เขตอำเภอเมืองยังยังถือว่าก็ท่วมระดับหนึ่งเนาะท่วมเท่ากับปีก่อนๆที่เรามาหนองคายไหมที่เธอพูดอะที่ว่าน้ำขึ้นเยอะๆยังไม่เท่านั้นอีกเหรอเราว่า
ยัง มีปีหนึ่งนะถ่วมหนักๆอยู่ตะกี้
ตอนนี้ก็เหมือนจะหนักอยู่นะ
แต่เขาไม่เห็นตัวจริงไงเพราะจะเห็นกระดับน้ำ
นี่นี่คือถนนเส้นไปไปโพนพิสัยเนาะแต่ว่าเธอเวลาผ่านปากซอยเธอช้าๆหน่อยเด้อ
เจนรอบเมืองเก่า
อันไหนเส้นรอบเมืองเก่า
กระซ้ำเสียนนอกเมืองที่เรียกอะเสียนนี่
โอ้มีรอบเมืองเออรอบเมืองแรกๆใช่ใช่ใช่
เสียนกลางเมืองมันอยู่ถัดไป
เพราะเส้นใหม่เป็นเส้นทางนู้นเนาะทางแถวบ้านเราเนาะนี่อันนี้ก็รถมาจอดนี่คือรถที่จอดหนีน้ำนะคะ เป็นรถของผู้ประสบบ้านที่เขาประสบภัยเนาะนี่เห็นไหมนี่นี่นี่น้ำใช่นี่น้ำท่วมตรงนี้แล้วเนี่ยท่วมมาถึงขอบนี้
ถ่วมหัวปีเบิดแล้ว โรงเรียน
ก็คือถ้าท่วมถนนเส้นนี้เมื่อไหร่ทางโซนด้านนอกที่เราผ่านมาเมื่อกี้นี่นี่โรงเรียนจมบาดาลไปแล้ว นี่ นี่นะคะ น้ำคลองน้ำนี่คลองน้ำก็ท่วมเสมอพื้นแล้วเนี่ย
ก็น่าจะจุดหรือเปล่า
นี่นะคะ จุดน้ำท่วมที่ที่น้ำเอ่อเอ่อเอ่อขึ้นมานะคะ ตอนนี้ เออมาถึงนี่เนาะน้ำจากในเมืองนะคะ ถนนเส้นในเมืองก็คือ ก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วเนาะเดี๋ยวเขาจะว่าเรานะคะ ว่าแบบเอารถเข้าไปนะคะ นี่ก็คือเส้นข้างเราข้างหลังข้างหลังข้างหลังที่เราเห็นนะคะขาวๆนั่นนะกำแพงขาวๆคือ คือเป็นถนนเมื่อก่อนนี้เป็นถนนประจักษ์เนาะ เป็นถนนในเมืองนะคะ ตอนนี้ก็ มีรถ ไถมารอ มีกระบะด้วยมาคอขนของนี่ก็เป็นบ้านของน้องที่ประสบภัยนะคะ ที่นั่งอยู่ตรงตรงบ้านเนาะกั้นกำแพงไว้ไม่ให้น้ำเข้าบ้านตัวเองนะคะ นี่เป็นจุดที่น้ำท่วมที่เราเห็นเนาะในเมือง คือเราไม่กล้าเข้าไปนะคะ เดี๋ยวเขาจะว่าเนาะ นี่นะคะ ถ่ายบรรยากาศน้ำท่วม อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายเนาะ ตรงนี้เมื่อก่อนเป็นคลองระบายน้ำนี่นะคะคลองระบายน้ำท่วมขนาดนี้แล้ว ก็คือจากคลองเนี่ยถนนถนนก็จะมีถนนขวางนะคะ ไหนดูมุมกว้างดีกว่า นี่คลองอยู่นี่ ระดับจากพื้นมาถึงถนนน่าจะประมาณสองเมตรนะคะ ถึงจะถึงจะไปทางนี้เนาะ ถึงจะข้ามถนนไปไปท่วมทางฟากนั้นได้นะคะ ซึ่งเราก็จะมีถนนกั้นสูงพอสมควร ตอนนี้เขตที่ได้รับความเสียหายนะคะ เป็นเขตของถนนซิ่งนี้ทั้งหมดเลยนะคะ ซิ่งนี้ก็ซึ่งเป็นถนน เขาเรียกเหมือนถนนเศรษฐกิจอะค่ะ ที่เจริญมากของหนองคายเนาะร้านรวงร้านอาหารแล้วธนาคารเต็มไปหมดเลยนะคะ อยู่ฟากนี้ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงแยกอื่นอีก นี่อู้อู้อู้ นี่น้ำท่วม ถึงถึงเข่าแล้วเนาะในจุดนี้นะคะ ของอยู่ โอ้นี่แยกนี้กำลังขนของกันใหญ่เลยนะคะ มีตู้เย็นด้วย มีเรือ โอ้รถท่วมถึงหน้ารถเก๋งคันนู้นแล้วอะ นี่นะคะ จุดเกิด การขนสมบัติเนาะขนภัยขนอะไรนะขนทรัพย์สินนะคะ สำหรับภัยพิบัติน้ำท่วมเนาะโอ้ มีน้ำมาบริจาคด้วย นะคะบรรยากาศ คือ รถวิ่งได้แค่ถนนเส้นนี้ค่ะ ถนนในเมืองนี่ไม่สามารถแล้ว นี่ก็คือเป็นรถของบ้านที่เขาอยู่ด้านในนะคะ ที่เขามาจอดเนาะ
โรงเรียนมันน้ำท่วมน้ำ
ท่วมบ้านหลังนั้นอะ
ถ้ารถไฟ
เราต้องไปวิ่งทางรถไฟด้วยดีไหมรถนี่นี่นี่ บ้านหลังนี้จมบาดาลไปแล้ว นี่นะคะในเขตเนาะ ก็คือถ้าน้ำมาสูงกว่านี้อีกสักเมตรสองเมตรท่วมถนนเส้นนี้ก็
ฟัง
ก็จะล้นไปทางฝั่งทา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 งเขตศูนย์ราชการทาง โลตัสทางอะไรเนาะ นี่นะคะบรรยากาศ สถานการณ์น้ำท่วม จังหวัดหนองคายนะคะ เออไปดูวัดโพชัยดีกว่าปะ นี่เป็นเขตตลาดแล้วนะนี่ข้างหน้าเราเป็นตลาดเลยเนาะใช่ไหม ใช่ซอยตลาดไหม นี่นะลูก ชาวบ้านเริ่มขนของ น้ำสูงประมาณล้อรถ ก็คือถ้าถ้าน้ำท่วมถึงหลังคาหลังคาบ้านเนี้ยเราก็จะท่วมเข้าไปใหญ่เลยทีนี้ แต่คงไม่ละมั้งเนาะน้ำจะใกล้ลดหรือยังนี่รถ ไอ้มวลน้ำเชียงรายผ่านไปหรือยังเนี่ย อันนี้เป็นมวลน้ำของเชียงรายหรือเปล่าไม่รู้ นี่นะคะ อ่ะ นี่ นี่คือ ซีกถนนความเสียหายของ
เสียหายไปเลย
ดูกำลังขนของกันใหญ่เลย อ่า โอ้มีเรือเรือเร็วอยู่ตรงนี้ด้วย ศูนย์ปฏิบัติการทางน้ำตอบโต้ภัยพิบัติแล้ว เท่มาก มีตลาดตลาดตลาดโพชัยกับวัดวัดโพชัย ข้างหน้าเรานะคะเป็นตลาดโพชัยเนาะ เออเธอจอดหลังรถดำคันนี้ นี่นะคะตลาด แสดงว่าตลาดโพชัยไม่น่าจะได้รับความเสียหายนะนี่ นี่นะคะเขตตลาดโพชัยเนาะแม่ค้าได้มาขายของริมถนน ข้างในมองไป โอ้น้ำท่วมอยู่นะคะ น้ำท่วมอยู่เนาะเขตตรงตลาดเลยน้ำท่วมนะคะ บีบแต่ทำไมเนาะ ไม่ได้บีบเรานะคะ นี่นะคะน้ำท่วมอยู่เนาะ ที่เห็นไกลๆ จนแม่ค้าได้มาขายบนนี้กันนะคะบนฟุตบาท นี่ ได้มาขายของกันริมฟุตบาทกันเลยทีเดียว โอเคไป แสดงว่าวัดโพชัยเราไปดูวัดโพชัยดีกว่า อันนี้เป็น คลองระบายน้ำ กำแพงวัดโพชัยนะคะ กำแพงล้มเกี่ยวไหมเนี่ย กำแพงเอียงเอียงนิดนึงนะคะไม่รู้เอียงมาแต่เก่าหรือว่าเอียงเพราะน้ำเซาะฐานมันเนาะ นี่นะคะ นี่เป็นคลองระบายน้ำคือท่วมละ ท่วมคลองระบายน้ำขนาดนี้ ไม่รู้ว่าล้นเข้าไปในวัดขนาดไหนเนาะ เดี๋ยวลองดู <coughs> เขตความเสียหายทั้งหมดนะคะจากนี่ยาวไปหมดเลยนะคะ หมดเส้นเมืองหนองคายเลยก็คือ ระดับน้ำถึงตรงนี้แล้ว ถ้า วันสองวันนี้เนาะฝนยังไม่ตก ก็ถือว่าระดับน้ำน่าจะค่อยๆลดนะคะแต่ถ้าฝนตก ก็มีสิทธิ์ที่จะ ท่วมนี่แล้วก็ท่วมเข้าไปใน อีกอีกซีกหนึ่งของเมืองหนองคายนะคะ อันนี้เป็นเหมือนซีกเมืองเก่าเนาะในความรู้สึกเราก็คือซีกเมืองเก่านะคะ โอ้นี่ไงตั้งได้ยินเสียงเครื่องสูบน้ำแล้วเนี่ย อ๋อสูบน้ำในวัดโอ้ นี่นะคะ นี่ก็คือ สูบน้ำในวัดนะคะ สูบน้ำในวัดเนาะมาปล่อยลงนี้ มาปล่อยลงคลองระบายน้ำนะคะ โหตั้งเครื่องสูบน้ำ หนึ่งสองสามเครื่องเนาะสี่เครื่อง นี่นะคะ บรรยากาศ อ๋อตัดต้นไม้ด้วย นี่นะคะ นี่ก็เร่งสูบน้ำออกจากวัดเนาะ โอเค แล้วเรา สถานการณ์ล่าสุดของวัดโพชัยนะคะนี่ความแตกต่างเนาะจากจุดที่น้ำท่วมที่เรายืนนี่คือจุดน้ำท่วมนะคะความสูงก็อีกประมาณ เมตรห้าสิบ จะถึงถนนขอบถนนเส้นนั้นเนาะ ถ้าน้ำขึ้นมาสูงอีกสักเมตรหนึ่งหรือเมตรห้าสิบก็จะปิ่นถนนเส้นนี้นะคะ ก็จะเริ่มอันตรายไปซี่เมืองฝั่งโน้นแล้ว นี่นะคะ บรรยากาศล่าสุดที่วัดโพชัยเนาะของวัดนี้นะคะ ตอนนี้ที่อากาศร้อนๆแดดจะจัดที่ฝนยังไม่ตกเนาะถ้าครึ้มมาเมื่อไหร่แล้วก็เริ่มแล้วเริ่มเสียวแล้วนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นกันอีกดีกว่าว่าแต่ละจุด ที่ได้รับผลกระทบ ของมวลน้ำ ไม่รู้จะเป็นมวลน้ำมาจากไหนแล้วก็พายุ มาเสริมๆกันนะคะทำให้เกิดน้ำท่วมเมืองหนองคาย หลายสิบปีแล้วเพิ่งจะเกิดขนาดนี้นะคะ นี่หกสามหนึ่งนะคะมาจากโคราชเหรอหกสามหนึ่ง
คนละ
น่าจะไปสีเชียงใหม่มากกว่ามั้งเพราะตอนนี้สีเชียงใหม่ท่วมหนักกว่าอำเภอเมืองเยอะเลย
แม่นท่วมสูงกว่า
อืมสวนน้องตัวนะประมาณ เท่าหน้าอกอะ
เราสิได้เอาเสบียงไปส่งละ
เท่าหน้าอกแล้วก็แล้วก็ตรงสวนอ่ะรถไอไอตัวว่าน่าจะท่วมหัวตรงสวนตัวที่เราเคยไปอ่ะที่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เลี้ยงห่านอ่ะฟาร์มเขาน่ะ เออ ตัวก็บอกว่าอยากได้รถนี้ไปดูน้องเป็ดกับน้องห่านอยู่เหมือนกัน
รถหยัง
รถไอเรือแบบเนี้ยเรือติดเครื่องเนี่ยเพราะว่าเรือพายเราถามว่าเรือพายไปได้ไหมตัวบอกว่าไม่น่าได้ไหมเพราะน้ำมันแรง แล้วมันก็ไกลด้วย เออบอกว่าถ้าเรือพายได้เรามีเรือพายนะอะไรอย่างเงี้ย
สู้ทางบ่ได้เหรอ
เออก็คือพอบอกว่าน้ำแรงเราก็เลยบอกโอ้ถ้าน้ำแรงก็ไปไม่ได้หรอก ดูนี่ขนตู้เย็น หนีน้ำกัน
เอาไปบ้านเฮาก็ได้ ครับ
นี่ดูมีเรือมีน้ำเนาะแสดงว่าน้ำนี่สำคัญมาก
น้ำสะอาดเด้
เออน้ำดื่มนี่สำคัญ เพราะคนต้องกินน้ำทุกวันเนาะ โอ้ ไปเดี๋ยวเราไปดูตรงตรงท่าท่าวัดท่าใช่ไหมรถเราจะไปไหนนะ
เราสิไป ท่าแพเก่า
ท่าแพเนาะไปที่วันแรกที่เราไปถ่ายคลิปที่แบบว่าจุดที่น้ำเข้ามาใหม่ๆ นี่
แล้วก็แต่ละ
อันนี้คือน้ำน่าจะล้นขึ้นมาท่วมฝั่งนี้นะคะ บางจุดของฝั่งทางนี้เนาะ
ที่มันต่ำ
ที่ที่ต่ำแล้วน่าจะมีท่อระบายน้ำแล้วน้ำบุดบุดขึ้นมาเนาะ ก็ไหลขึ้นมาบ้านทางฝั่งนี้บ้างนะคะ ฝั่งที่เรามาเมื่อกี้ที่แห้งๆเนาะแต่ว่าด้านหลังตรงที่ที่ลุ่มนะที่ลุ่มนะคะ ที่ที่ต่ำเนาะก็จะ
อาจจะคืนต่อไปก็อาจจะล่วงเข้ามาหาแมคโครเอ้ยไอ้รถตัดกับปิด
ถ้าขึ้น
รถตัดฝั่งนี้ก็น่าจะท่วม
ถ้าท่วมอีกสักสักเมตรหนึ่งนี่น่าจะเสียหายในในโซนทางนี้นะคะ ในโซนทางนี้เนาะทางโซนทางนี้ แต่ก็ จะขึ้นไหมฮะเราก็ไม่รู้ว่าไอ้มวลน้ำเชียงรายไปถึงไหนแล้วเนี่ย ถ้าเรารู้มวลน้ำเชียงรายก็ฮะ
มันมาหอดแล้ว มันก็มาแต่ว่าคันข้าว่าคันฝนบ่ตกเพิ่ม
ใช่ไหมแสดงว่า
ทางเหนือแต่ทางเหนือฝนตกอีกนี่
ถ้าฝนไม่ตกเพิ่ม โอกาสน้ำก็จะทยอยลดลงเนาะก็จะไม่ขึ้นมากกว่านี้แล้วว่าไหม
มันลงเร็วอยู่มันลง
อ๋อใช่เห็นเขาว่าลงเร็วนะเหมือนตอนนั้นที่เราไปถ่ายเนาะ
เพราะว่าหนึ่งแม่น้ำโขงมันกว้างมันบ่มีหยังกันน้ำมันก็เลยไหลเร็วเพราะว่า
อืม
มันได้ลงไหลเร็วกว่าแม่น้ำอย่างอื่น
อืม นี่นะคะ จุดนี้ก็ยังเป็นจุดสี่แยกไฟแดงพญานาคเนาะเราเรียกแบบเนี้ยก็ยังแห้งยังปลอดภัยอยู่รถวิ่งได้ปกตินะคะ
ไฟแดงไง
อืม
ตอนนี้ก็เรียนได้แต่เส้นรอบเมืองรอบรอบเมืองเลย นอกเมืองอะนะเส้นกลางเมืองคือจม
ก็ดีแหละ ใช่
กลางเมืองกับเส้นริมโขงที่ไปขายของอ่ะ
สองเส้นนั้นจมบาดาลไปแล้วถนนสองเส้น
สองสามเส้น
อ้าวสามเส้นเหรอสองเส้นตี
ก็สามตัวเส้นริมโขงเส้นหนึ่งเส้นมันเวเส้นหนึ่งเส้นกลางเมืองเส้นหนึ่ง
อ๋อเออใช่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 อ๋อ นี่ค่ะ
มันก็เห็นของหลัง
นี่ นี่เส้นนี้ในซอยนะคะ ในซอยเนี่ยน่าจะท่วมนี่ไงเขากั้นแล้ว นี่นะคะเออเนี่ยกั้นข้างในเนาะ มองเห็นอยู่ข้างในนะคะ เมกะโฮมก็จะไม่ท่วมบ่เหรอ
น้ำท่วมสูงไง
เหรอ
มีชัยทุ่ง
นี่เป็นเขตที่น้ำเริ่มท่วมนะคะ ที่เราไปเมื่อกี้นี้เนาะ ซี่ข้างนั้นคือแม่น้ำโขงนั่นนั่นท่วมถึง
ท่วมไปแล้ว
ถนนบ้านเขาแล้ว
วัดมีเสถาเที่ยวไปถ่าย
วัดวัดที่เราไปถ่ายอยู่ในตรงนั้นนะคะวัดมีชัยท่าเนาะ
เดี๋ยวห้องขากลับเรียนไปเบิ่งกันหน่อย
อันนี้เราจะไปจุดที่น้ำล้นทะลักเข้ามา ตรงนี้ก็ยังซีกนี้นะคะ เป็นซีกแม่น้ำโขงเนาะแม่น้ำโขงอยู่ทางนี้นะคะ ทางทางขวามือของเรานี่เนาะ
ขึ้นมาหอดนี้นะ แล้วก็สูงก็แถวนี้เขาถมสูงอะนะ แบบบ้านคนกับ ร้านอาหารมัน
ช้าๆนี่บ้านที่เตี้ยก็จะน้ำท่วมเนาะ
สูงซ้ำถนนเลย
นี่ตรงนี้เป็นโกดังรถไฟเก่าแล้วเนาะ ถ่ายนิดนึงตรงนี้เป็นท่าแพนะคะเมื่อก่อนเคยเป็นท่าแพเนาะ นี่ นี่ค่ะ น้ำท่วมถึงนี่ เกือบเกือบ เกือบเกือบจะจะถึงถนนแล้วนะคะ เนาะนี่เป็นจุดท่าแพลงไปตรงนี้นะคะลงไปโค้งลงไปตรงนี้ก็จะเป็นท่าแพเก่าเนาะน้องน้ำมาถึงนี่แล้ว มาจ่อปากทางแล้วนะคะ เนาะเดี๋ยวเราไปดูอีกจุดหนึ่งดีกว่า
ยังบ่ทันฮอด
มีสะพานมิตรภาพไทยลาวไงข้างหน้าเรานู่นนะคะสีฟ้าๆเนาะ นี่โรงเรียนท่าเรือ เมื่อกี้เราเลี้ยวเข้าซอยข้างโรงเรียนท่าเรือ
กลางวัด
เอ้ยนี่ไงหรือเปล่าโรด
กลางวัด
เอาเหรอข้างวัดเหรอ นี่ค่ะข้างหน้าเลยเป็นสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะฟ้าฟ้าที่ลอยข้ามหัวเราไปนะคะ ตรงนี้เป็นถนนใต้สะพานเนาะเขาเรียก
ไป ถนนชลประทานวะ
ถนนชลประพระนางชลประทาน
พนัง การแม่น้ำโขง
นี่
เขากันแล้ววันนี้
ลองดูนี่เราเข้าไปในซอยนี้คราวที่แล้วที่เราไปดูน้ำน้ำน้ำทะลักเข้ามาเนาะที่ในเมืองยังไม่ท่วมนะคะแต่ตรงนี้น้ำเข้ามาแล้ว
เอามันสูง
ตอนนี้
มันสูง
ในเมืองท่วมแล้วตรงนี้จะขนาดไหน
มันสูง
อะไรสูง
ไม่มาได้
แต่คราวที่แล้วมันก็ทะลักเข้ามา
เบิ่งเบิ่งซอยนี่ ซอยนี่ถั่วมาสำเร็จ
เราจอดเราจอดโอ้เราเราเข้าไปในนู้นเนาะเราตรงเข้าไปในนู้นเนาะ
มันตรงไปดู
ดู
มันซอยบ้านคน
มีซอยด้านข้างวัดเนาะคราวที่แล้วเรามา โอ้น้องไก่
ขึ้นบ่หลายปานใดเนาะ
เออในนี้ในนี้ไม่เท่าไหร่นะในจุดจุดนี้ไม่เท่าไหร่ ถ้าเทียบกับคราวที่แล้วก็ไม่ได้สูงขึ้นมาเยอะเนาะแต่น้ำในเมืองกลับสูงเยอะมาก แปลกจัง เออในนี้ก็ไม่เท่าไหร่เท่าเดิมเลย
ขึ้นมาอยู่
นิดหน่อย
มันสูงมันมันเป็นภาคสูงไงมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวเสาเขา
โอ้นี่ไงระดับน้ำเขาย้ายขึ้นมาตรงนี้ให้เราดูแล้ว นี่เราลงไปดู
ขึ้นอยู่เมื่อนั้นอยู่พูน
ใช่แต่ว่าเมื่อก่อนนี้เรามาตอนนั้นสิบสามเมตรสี่สิบเซนระดับน้ำโขงแต่ตอนนี้ สิบสามเมตรเลขสิบสี่นะคะแสดงว่ายังไม่ถึงสิบสี่เมตรเนาะ อ๋อนี่สะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ ตอนนี้ระดับน้ำอยู่ที่สิบสามเมตร เจ็ดสิบเซนเจ็ดสิบเจ็ดแปดสิบเซนนะคะ ตอนนี้เนาะนี่ สิบสามเมตรแปดสิบเซน นี่นะคะ เสาเสาสิบสี่เมตรมุกก็เกือบเกือบเกือบจะถึงแล้ว ดูนะคะสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะ
สิบห้าสิบสี่สิบสี่ไปเลย
ฮะ สิบสามเมตรแปดสิบ โน่น เธอว่า น้ำห่างจากคอสะพานกี่เมตร
กูอ่าหกเมตร
เนาะสะพานมิตรภาพไทยลาวยังปลอดภัยอยู่นะคะ
กลัวไปตายสู้กับโมแล้ว
น้ำ
ก็เป็นไปได้พวกนี้
นี่ค่ะ
อันแนวแก๊งกโลกแนวบละลาย
นี่จุดน้ำท่วมจังหวัดหนองคายเนาะอันนี้เป็นจุดทรัพยากรอันนี้ตรงไปหน่วยงานอะไรเหรอ ทรัพยากรน้ำเหรอหรือทรัพยากรธรณีน้ำ จุดติดแม่น้ำโขงนะคะเนี่ยติดสะพานมิตรภาพไทยลาวเนาะที่เราเห็นคือสะพานมิตรภาพไทยลาวนะคะ
กรมทรัพยากร
เนาะก็คือตอนนี้ระดับน้ำโขงอยู่ที่ สิบสามเมตรแปดสิบเซนนะคะ สูงได้สิบสามเมตรแปดสิบเซนเนาะ นี่เป็นจุด ตอนนี้ณวันนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่เหรอ สิบสิบสี่
หรือสิบหก
สิบสี่หรือสิบห้าเหรอ
สิบหกประมาณ
นี่นะคะวันนี้วันที่สิบห้าเนาะสิบห้ากันยาปีหกเจ็ด บันทึกไว้เป็นเอ่อเขาเรียกไงดีนะเป็นประสบเป็นประวัติศาสตร์น้ำท่วมจังหวัดหนองคายนะคะ ขึ้นมาสูงวันที่วันนี้ก็คือวันสิบสามเมตรแปดสิบเซนนะคะเดี๋ยวเราไปดูที่วัด ที่วัดมีชัยท่าเนาะที่เราไปคราวที่แล้วที่น้ำท่วมๆนะคะเดี๋ยวเราไปดูว่าคราวที่แล้วตอนน้ำไม่ท่วมอำเภอเมืองวัดมีชัยท่านี่สูงประมาณห้าสิบเซนเนาะ ตอนนี้ในเมืองสูงประมาณ เจ็ดแปดสิบ เซนแล้วเนี่ยวัดมีชัยท่าจะขนาดไหนนะคะลองไปดูกัน นี่ อันนี้คือโรงแรมที่อยู่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ชั้นล่างก็คือจมบาดาลไปแล้วลองไปช้าๆก็ได้รถ นี่นะคะ เดี๋ยวดูกล้องไปไกลเนาะ นี่โรงแรมริมน้ำโขงนะคะ นี่ ใต้อาคารเขา เป็นลานจอดน้ำและลานจอดเรือ ถ้าที่สูงก็ยังไม่เป็นไรเนาะแต่ถ้าเกิดที่ต่ำนะคะน้ำก็น้องน้ำก็จะมาเยี่ยมเยียน โน่น บ้านหลังบ้านนี้ก็จมบาดาลไปแล้วเนี่ยนี่นี่ อันนี้เป็นจุดแจกของนะคะนี่ ช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะ น้ำท่วม นี่น้ำมาถึงนี่แล้ว นี่ร้านอาหารปิ้งย่างไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่วัดต่อนี่ นี่เป็นซอยข้างวัดแล้ว นี่ค่ะ
อันนี้ก็สองมันสี่
นี่บ้านหลังนี้บ้านโซนนี้บ้านไหนที่ถมนี่ไงมาถึงประตูวัดโลด น้องน้ำมา ไปเดี๋ยวเธอจอดตรงนี้ก็ได้ นี่ วัดมีชัยท่าค่ะที่เรายังเราเดินเข้าไปได้นะ
ลองมือก่อน
อืม นี่นะคะ วัดที่เรามาถ่ายเมื่อกี้นี้เนาะคลิปเมื่อกี้นี้นะคะ ที่เรามาถ่ายเรื่องระดับน้ำนะคะ ตอนนี้น้องน้ำมาถึงถนนแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปตรงนู้นดีกว่า นี่ค่ะ ตอนนี้ท่วมโบสถ์ท่วมทางเข้าเนาะ นี่นะคะ อ้าวหลวงพ่อเดินลุยน้ำออกมาแล้วนะคะ นี่บรรยากาศที่เรามาคราวที่แล้วนู้นที่เราไปขึ้นแพตรงนู้นนะคะ ตรงจุดที่เราเดินเข้าไปนั้นยังไม่ยังไม่สูงนะคะ แต่จุดนี้คือเข้าไปนี่คงนะจะลึกประมาณ นี่เกือบเท่าเข่าหลวงพ่อนะคะ หลวงพ่อเดินมาจากข้างในเนาะ อ่าโอเค อันนี้ก็เป็นรายการรายงานสถานการณ์น้ำโขงนะ วันนี้นะคะ จังหวัดหนองคายเนาะเป็นประวัติการเลยด้านน้ำท่วมขนาดนี้นะคะ โอเค คลิปนี้ก็คงจะมีแต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับชาวเมืองหนองคายที่ได้รับ ปัญหาอุทกภัยเนาะที่ได้รับความเดือดร้อนจากปัญหาน้ำขึ้นนะคะ น้ำแม่น้ำโขงนะคะ โอเค บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ